บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม การได้ปัญญาในธรรมนั้น ก็เป็นการได้ปัญญาในธรรม ตามพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้า แสดงตามพุทธประวัติ พระองค์ทรงได้ปัญญาในธรรมด้วยพระองค์เอง ดังที่เรียกว่า ได้ตรัสรู้พระธรรม จึงได้ ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ดังที่มีแสดงไว้ ในพุทธประวัติว่า ในราตรี ที่พระโพธิสัตว์ คือพระสิทธัตถราชกุมาร ซึ่งได้เสด็จออกทรงผนวด และจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้านั้น ได้ทรง ชนะมาร พร้อมทั้งเสนามาร ตั้งแต่ ในเวลา ก่อนพระอาทิตย์ ตก หรืออัสดง ดังที่ เราทั้งหลาย คงจะได้เคยเห็นภาพ พระพุทธเจ้าผจญมาร ที่เขียน เป็นภาพพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ บนที่ประทับ ตรงกลาง และเป็นภาพ มาร บนช้าง คิริเมขละ พร้อมทั้งเสนามาร ยกเข้ามา ผจญพระพุทธเจ้า โดยศัตราวุธเป็นอันมาก ด้านหนึ่ง และเป็นภาพ แม่ธรณีบิดมวยผม น้ำท่วม พญามารและเสนา ต้อง จมน้ำพ่ายแพ้ไปอีกด้านหนึ่ง ซึ่ง เป็นภาพแสดงพระพุทธเจ้าผจญมาร เป็นรูปธรรม พระอาจารย์ ได้แสดง โดยเป็น ธรรมาธิฐาน คือยกธรรมะขึ้นเป็นที่ตั้ง ว่า พระองค์ทรงผจญกิเลส สมาน มารคือกิเลสในพระทัยของพระองค์เอง ด้วย พระบารมี ทั้งสิบ ที่ทรงได้บำเพ็ญมาแล้ว คือทานศีลเนกขมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิฐานะเมตตาอุเบกขา พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีเหล่านี้มา เป็นพระบารมีธรรมดา เป็นพระอุปบารมี คือบารมีที่ มากยิ่งขึ้น จนใกล้จะสมบูรณ์ และปรมัตถบารมี พระบารมีที่สมบูรณ์ ทรงเสี่ยงพระบารมีทั้งสิบที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างสมบูรณ์นี้ สู้กับกิเลสมารในพระทัย ส่วนที่แสดงเป็น แม่ธรณีบิดมวยผมนั้น ก็แสดงโดยปุคลาธิฐาน ยกบุคคลเป็นที่ตั้ง เป็นรูปธรรม ดังกล่าว แต่ก็มีนัยยะ ที่ท่านชี้แจงว่า พระพุทธเจ้า เมื่อทรงเป็นพระโพธิสัตว์นั้น ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี ทั้งสิบนี้ มานานนักหนา โดยเฉพาะ ข้อหนึ่งคือทานบารมีนั้น น้ำที่หลั่งลง จาก พระเต้าทักษิโณทก ในขณะที่บริจาคทาน อันแสดงถึงการให้ เช่นเมื่อ ทรงเป็นพระเวสสันดร ได้ ประทานช้างแก่พราหมณ์ที่มาขอ ด้วยสั่งด้วยทรงหลั่งน้ำลงบนแผ่นดิน แสดงว่าประทานให้ เพราะว่า ช้างเป็นสัตว์ใหญ่โต จะยกให้ด้วยมือไม่ได้ ก็ต้อง เทน้ำ ให้ คือแสดงว่าให้ด้วยการเทน้ำลงบนแผ่นดิน หรือแม้การ ให้ส่วนกุศล ที่ไม่ใช่เป็นวัตถุ ก็มีธรรมเนียมเทน้ำลงเหมือนกัน ดังที่เราทั้งหลาย เมื่อบำเพ็ญกุศลแล้ว ก็ กรวดน้ำ แผ่ส่วนกุศล ดังที่ปฏิบัติกันอยู่ น้ำที่พระโพธิสัตว์ เทลงบนแผ่นดิน ในการให้ทานนั้น มากมาย เพราะได้ทรงให้ทานมาครับนับครั้งไม่ถ้วน ก็ ตั้งเป็นข้อ แสดงขึ้นว่า น้ำเหล่านั้นเอง ที่ ตกลงบนแผ่นดิน ก็เหมือนตกลงบนมวยผมของแม่ธรณี ซึ่งหมายถึงแผ่นดิน เมื่อทรงเสียงบารมี น้ำที่ หลั่งลงบนแผ่นดิน เหมือนอย่างหลั่งลงบนมวยผมของแม่ธรณี นี่เอง จึงไหลมาท่วมมาร พร้อมทั้งเสนาให้พ่ายแพ้ไป ก็คือ อาศัยพระบารมีที่ทรงบำเพ็ญมา ตั้งอยู่ในพระทัย จึงทรงชนะกิเลสมารทั้งหมด ตั้งแต่ ก่อนพระอาทิตย์ตก หรืออัสดง จึงได้ ทรง ปฏิบัติ ทางสมถภาวนา ทำพระทัยให้สงบ สงบจากกาม สงบจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ทรงได้ ฌานความเพ่ง คือสมาธิอย่างสูง ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไปโดยลำดับ แล้วทรงน้อม จิต ที่เป็นสมาธิ ที่สงบ พิจารณาธรรม ก็ทรง เห็นธรรม ด้วยปัญญา ที่เรียกว่าญาณคือความหยั่งรู้ ในปฐมยามของราตรีนั้น ทรงได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่ ระลึกถึงขันธ์เป็นที่อยู่อาศัยในกาลก่อนได้ที่เรียกว่าระลึกชาติได้ ถอยหลังไป หนึ่งชาติสองชาติสามชาติโดยลำดับ มากมาย ได้ทรงระลึกชาติได้ว่า จาก ชาตินั้น ก็มาสู่ชาติ โน้น จากชาติโน้นก็มาสู่ชาติ นั้น โดยลำดับ หรือว่าถอยหลังไป เป็นชาติที่หนึ่งที่สอง ทรงระลึกได้ดังนี้ ในปฐมยามของราตรีนั้น ทรง เห็นธรรมะ ด้วยพระปัญญา หรือด้วยพระญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ดังนี้ และ ในมัชฌิมยาม ทรงได้จุตูปปาตญาณ พระญาณที่ ยังรู้ จุติคือความเคลื่อน อุปบัติคือความเข้าถึง ชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย ว่า ดี ที่เรียกว่าประณีต หรือว่าเลว ต่างๆกันเป็นไปตามกรรม จึงทรงเห็น ธรรมด้วยปัญญา คือความ เคลื่อนความเข้าถึงชาตินั้นๆซึ่ง ดีหรือ เลว เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ว่าเป็นไปตามกรรม ครั้นถึงยามที่สามของราตรี ก็ทรงได้ อาสวัคยญาณ ญาณเป็นเหตุสิ้นอาสวะทั้งหลาย ได้ ทรง ได้ ญาณหรือปัญญาตรัสรู้ ในอริยสัจทั้งสี่ คือในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ในอาสวะ ในเหตุเกิดอาสวะ ในความดับอาสวะ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะ จึงตรัสเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า เมื่อทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ก็ทรงได้ปัญญาในธรรม คือได้ ทรงรู้ลึกทรงรู้ทรงรู้ระลึกชาติผลหลังได้ ทรงรู้ ว่าการเคลื่อนและการเข้าถึงชาตินั้นๆเป็นไปตามกรรม และได้ ปัญญา อย่างรู้ ในอริยสัจ ทั้งสี่ เป็นที่สุด เหล่านี้ก็คือว่า เป็นปัญญาเห็นธรรม ของพระองค์ ฉะนั้น คำว่าปัญญาเห็นธรรม จึงมีความหมายถึงสัจธรรม ธรรมะคือสัจจะที่เป็นตัวความจริง ได้ทรงรู้สัจธรรมธรรมะที่เป็นตัวความจริง ใน ความเกิดตายในชาติทั้งหลายเป็นอันมาก ทำให้พระองค์ ทรงจับได้ว่า ได้ทรงมีอยู่สองส่วน คือส่วนที่เกิดตาย อยู่เรื่อยไป นั้นส่วนหนึ่ง และส่วนที่ ต้องเป็นผู้เกิดตาย ในชาตินั้นๆอีกส่วนหนึ่ง ต้องเกิดตายในชาตินั้นๆก็เรียกตามสมมติบัญญัติว่า เราเอง ดังที่ทรงใช้เรียกพระองค์เอง ว่าเราเอง หรือพระองค์เอง ซึ่ง มีขันธ์ อันเป็นส่วนที่ต้องเกิดตาย เราเองหรือพระองค์เองนั้น เหมือนอย่าง มีผู้เดียว หรือมีคนเดียวไม่ใช่หลายคน ซึ่งต้องท่องเที่ยว เกิดตายไปในชาตินั้นๆแล้วสิ่งที่เกิดตายนั้นก็คือขันธ์ พระองค์จึงจับ ได้ว่า ในตัวบุคคลทุกๆคนนี้ มีส่วนที่เรียกว่าขันธ์ ซึ่งต้องเกิดตาย แต่ว่า เรียกสมมติบัญญัติว่าตัวเราของเรา ของทุกๆคนนั้น ไม่เกิดตายไปตามขันธ์ แต่เป็นตัวที่ต้องท่องเที่ยวไป จากขันธ์หนึ่งไปสู่ขันธ์หนึ่ง จากขันธ์หนึ่งไปสู่ขันธ์หนึ่ง มากมาย และทุกๆคนก็ต้องเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นอันว่า ได้ทรงจับ รู้ ว่าขันธ์ทั้งหลาย ต้องเกิดต้องตาย หรือว่าต้องเกิดต้องดับ หรือแตกสลาย และขันธ์นั้น ก็ได้ตรัสแสดงตอบ มาว่า คือขันธ์ห้า รูปขันธ์กองรูป ก็คือว่ารูปกายอันนี้ของทุกๆคน อันประกอบขึ้นด้วย ธาตุดินน้ำไฟลม เวทนาขันธ์กองเวทนา คือความรู้สึกเป็นทุกข์ เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข สัญญาขันธ์กองสัญญา คือความ จำได้หมายรู้ จำนั่น จำนี่ได้ สังขารขันธ์กองสังขาร คือความคิดต่างๆคิดไปในรูปบ้างในเสียงบ้างในสิ่งนั้นในสิ่งนี้ ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นกลางๆบ้าง และความรู้ ทางอายตนะ คือรู้ ที่เรียกว่าเห็น เมื่อตากับรูปประจวบกัน ที่เรียกว่าได้ยิน เมื่อหูกับเสียง ประจวบกัน ที่เรียกว่าได้ทราบ เมื่อจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายและโผฏฐัพพะ ได้ประจวบกัน ตลอดจนถึง รู้ หรือคิด เรื่องราว ในเมื่อมโน คือใจกับธรรมะกับเรื่องราวได้มาประจวบกัน ความรู้ดังกล่าวมานี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์ของวิญญาณ รูปก็เป็นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นนาม จึงทรงแสดงในเวลาต่อมาว่าย่อลงเป็นนามรูป แต่แยกออกไปก็เป็นขันธ์ห้า ก็คือขันธ์ ดังที่แสดงว่า ญาณคือความอย่างรู้ขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อน ได้ คือรู้ลึกชาติได้ เพราะฉะนั้น ความเวียนเกิดเวียนตายอยู่เป็นอันมาก พระองค์จึงได้ ทรงรู้ และทรงรู้ว่าขันธ์ เป็นตัวที่ต้อง เกิด ต้องแตกดับหรือตาย แต่ว่าพระองค์เอง หรือตัวเราของทุกๆคน ตามที่เรียกกันตามสมมติบัญญัติ ต้องท่องเที่ยวไป จากขันธ์นี้ไปสู่ขันธ์โน้น มากมายนับไม่ถ้วน จึงทรงสัจจะคือความจริง ได้โดยพระญาณนี้ และก็ได้ทรงแสดงสั่งสอน ให้ทุกคน รู้จักพิจารณา จับ ให้รู้จักขันธ์ทั้งห้า และให้รู้จักว่า ตัวเราของเราตามเรียกกันตามสมมติบัญญัติ ต้อง ท่องเที่ยวไปเกิดตาย ดังกล่าว มากมาย เมื่อรู้ สัจจะคือความจริง หรือสัจธรรมธรรมะคือความจริงอันเป็นขั้นพื้นฐาน ดังนี้ ชั้นหนึ่งแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสรู้ ว่า ความเคลื่อน คือความออกไป จากชาติขันธ์อันหนึ่ง ไปอุปบัติคือเข้าถึง ชาติขันธ์อีกอันหนึ่งนั้น เป็นไปตามกรรม คือการงานที่บุคคลทุกคนได้กระทำเอาไว้ กระทำกรรมชั่ว ก็ ต้องไปสู่ ภพชาติที่ชั่ว มีความทุกข์ กระทำดี ก็ไปสู่ชาติภพที่ดีมีความสุข ก็เป็นอันว่า พระองค์ได้ตรัสรู้เรื่องกรรม และเรื่องผลของกรรม และได้ทรงแสดงสั่งสอน ดังที่ได้ทรงสั่งสอน ให้เราทั้งหลาย พิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของของตน เราเป็นทายาท รับผลของกรรม เรามีกรรมเป็นกำเนิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจะกระทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่ว เราก็จะต้องเป็นทายาท รับผลของกรรมนั้นดังนี้ เพราะฉะนั้น หลักของกรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้ พระองค์เองได้ตรัสรู้ ด้วยพระญาณที่สองนี้ แต่ว่า แม้จะกระทำกรรมดีสักเท่าไหร่ ก็จะต้อง เวียนเกิดเวียนตายอยู่นั่นเอง ตามที่ ทรงได้ พระญาณ ในปฐมยามของราตรี และ ก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่กระทำ เพราะว่า ยังมีคติที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่า จะทำดีแต่เพียงอย่างเดียว อาจจะทำชั่วในบางครั้งบางคราวก็ได้ จึงจะต้องพบ ชาติที่เป็นทุกข์บ้างชาติที่เป็นสุขบ้าง แม้ในชาติเดียวกัน ก็ต้องมีสุขบ้างมีทุกข์บ้าง จึงเป็นของไม่แน่นอน ต้องเป็นไปดังนี้ เรื่อยไป ในเมื่อ ยังมีเวียนเกิดเวียนตาย ฉะนั้น เมื่อพระองค์ทรงพิจารณาธรรมะเรื่อยขึ้นไป ก็ทรงจับได้ ว่าทั้งหมดนั้น เพราะเหตุที่ต้องเวียนเกิดเวียนตาย จะมีสุขหรือมีทุกข์ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตาย จะเป็นภพชาติที่ดีหรือที่เลวอย่างไรก็ต้องเวียนเกิดเวียนตาย จึงเป็นทุกข์ทั้งนั้น ทำไมยังต้องเป็นทุกข์ก็เพราะยังมี ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ให้เป็นตัวกิเลส เพราะยังมีอนุสัย คือกิเลสที่นอนจมอยู่ในจิตสันดาน ทรงพิจารณาจับเหตุจับผล ละเอียดยิ่งขึ้น ตามระยะที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันมาเกิดขึ้น จึงลงได้พระญาณที่สาม คือ ได้ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ ดังที่กล่าวแล้ว จึง ทรงพ้นจาก กิเลส พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ไม่ต้อง เวียนเกิดเวียนตาย ไม่ต้องเสวยผลของกรรม ที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างที่ดีบ้างที่เลวบ้าง เพราะ ไม่มีตัวเราของเรา อันเป็นตัณหาอุปาทาน ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่า เหลืออยู่เป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ ผุดผ่อง จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และก็ได้ทรงแสดงอริยสัจสั่งสอน เพื่อให้ทุกคน ได้รู้ตาม พระพุทธเจ้า ทรงเห็นธรรมด้วยพระองค์เอง ทรงบริสุทธิ์ ผุดผ่อง จากกิเลสและกองทุกข์ด้วยประการทั้งปวง จึงเรียกว่าอรหัง พระองค์ได้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง เห็นธรรมด้วยพระองค์เอง โดยไม่มีครูอาจารย์ จึงได้พระนามว่าสัมมาสัมพุทโธ คำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธนี้ จึงเป็น พระพุทธคุณบทสำคัญ ฉะนั้น เราทั้งหลาย จึงควรศึกษา ให้รู้ธรรมะที่ทรงสั่งสอน เพื่อจะได้ ปัญญาเห็นธรรม ตามพระองค์ตามที่ทรงสั่งสอน แม้ด้วยศรัทธาคือความเชื่อ ตามที่ทรงสั่งสอน และด้วยปัญญาคือความรู้ ความเข้าใจ ด้วยการ หมั่นปฏิบัติ สดับตรับฟัง หมั่นเพ่งพินิจพิจารณาไปโดยลำดับ ให้รู้จักให้รู้จักสัจธรรมตามที่ทรงสั่งสอน น้อมเข้ามาที่ตนเอง ดังที่ทรงปฏิบัติมา เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็ย่อมจะได้ปัญญาเห็นธรรมโดยลำดับ ตามควรแก่การศึกษา ปฏิบัติ ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป